ครับผมอภิวัฒน์นะครับก็วันนี้นะครับเอ่อได้มีโอกาสเจอน้องนุกนะซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือนะครับบันทึกกรนะฮะชื่อน้องนุกน้องนุกชื่ออะไรนะชื่อจริง
ชื่อจริงนันทชัย ภัทรนิธานทิพย์ครับ
อ่า ทักทายผู้ชมทางบ้านก่อน เรามาจากรายการคิดสำเร็จทำสำเร็จนะครับวันนี้เนี่ยจะบอกว่าอยากจะมาฟังวิธีคิดและแนวคิดของการที่น้องนุกเนี่ยนะครับขอถือถือโอกาสให้น้องนุกแล้วกันเนาะ
ครับผม ได้ครับ
ว่าเอ่อทำหนังสือเล่มเนี้ย ซึ่ง มีคุณค่ามากและมีแนวคิดในการแต่งกลและทำเป็นรูปเล่มเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
คือต้องบอกว่าไอ้ตัวหนังสือเล่มเนี้ยฮะ ถ้าย้อนกลับไปประมาณ สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางบนสายกล
อ่า
คือคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้จะเริ่มต้นที่ว่าจากคนไม่ชอบภาษาไทยสู่นักกลอนร้อยรางวัล
อืม
คือพื้นฐานเลยเป็นคนที่ไม่ชอบวิชาภาษาไทยเลย
อ๋อเหรอเพราะอะไรครับ
ใช่ครับเพราะว่าในในในเมื่อก่อนน่ะเราจะเข้าใจว่าครูภาษาไทยดุเนี้ยบชอบตีเด็ก
อ่า อ่า อ่า
มันก็เลยเป็นเป็นเป็นมุมมองที่บอกว่า
ไม่อยาก
ไม่อยากเรียนภาษาไทยแต่ว่าพอวันหนึ่งเราได้กลับไปอยู่ต่างจังหวัดนะฮะไปอยู่ที่อ่างทอง
ไม่อยากเรียนอ๋อ ครับ
ได้ย้ายตามครอบครัวไปก็ ไปเจอครูคนหนึ่งที่บอกว่าโอ้โหเก่งมาก คนนี้เป็นระดับถ้า ไล่ลำดับนี่ก็คือ top สิบ ของเมืองไทย
อืม
ที่เป็นครูนักกลอนนะครับ ก็เลยบอกว่า
อ่า
คือ ท่านก็สอนนะครับ ให้แนวคิดท่านสอน สอนแล้วจนเราบอกเรา เฮ้ย เออกลอนมันน่าเขียนนะ
อืมอืม
จนก็ค่อยเก็บประสบการณ์พอผ่านมาประมาณแปดปีอะครับ ให้หลังไปห้าปีกับปีนี้ใช่
แปดปี
ก็เลยเริ่มเริ่มเก็บผลงานที่จริงจังเริ่มเขียนกลอนวันละบทสองบท เก็บแล้วก็รวบรวมไว้ ซึ่งซึ่งกลอนของผมที่ผมเขียนเนี่ยจะเป็นกลอนที่ต่างจากของนักเขียนซีไรต์หรือว่านักเขียนที่เป็นได้รางวัลต่างๆ
อ่าอ่าอ่า
มันจะเป็นกลอนที่สะท้อนมุมมองแล้วก็ทุกบทในหนังสือเล่มนี้ครับเป็นกลอนที่อ่านแล้วไม่ต้องตีความ
อืมหมายความว่า คือเราเจอเหตุการณ์จริงแล้วเราก็เหมือนกับด้นกลอนสดขึ้นมาเลยถูกป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
เขียนเขียนขึ้นมา
ก็คือใช้โทรศัพท์เป็นประโยชน์นะครับ เวลาเจออะไรก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วก็เอาโพสต์ไว้
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
คือที่มาของกลอนเล่มนี้ทั้งหมดนะฮะจะเริ่มจากผมโพสต์ลงในแฟนเพจ
อ่าอ่าอ่า
แฟนเพจนันทชัยกรแฟนคลับ
ครับ
ซึ่งเป็นเพจที่โพสต์กลอนเรื่อยๆเรื่อยๆทำมาตั้งแต่ปีห้าหก
อืม
ใช่ครับ แล้วก็โพสต์กลอน ต่อเนื่องมาพอปีที่แล้วเนี่ยเริ่มโพสต์ทุกวัน
ครับ
พอทุกวันแล้วเวลาคนจะอ่านเนี่ยบางทีต้องไปเปิดย้อนหลังหาอ่าน
อืม
ซึ่งหาอ่านไม่ได้ เพราะบางทีมันเก่าเกิน
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ ก็เลยเอามารวบรวมมาคัดเลือกจาก สามพัน กว่าบท เหลือ สี่ร้อย บท
เราเขียนทุกวัน
หนึ่งปีอะครับ ได้สามพัน
เหรอ
กว่าบท
โอ้เยอะนะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือเลือกเอาเด็ดๆเลยถูกไหม
เลือกเลือกครับ โดยได้รับความกรุณาจากศิลปินแห่งชาติครูธีรภาพโลหิตกุลนะท่านเขียนคำนิยมเป็นคำนิยมเล่มแรกที่ท่านเขียนให้กับหนังสือหลังจากที่ได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติ
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งในเนื้อหานี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของชีวิตจริงอย่างเช่น ดาบสองคมนะครับแล้วก็ อันเนี้ยมนมนแม่ย่า
ใช่ มันจะมีมันจะมี
ก็ไม่รู้เป็นอะไรบ้าง
มันจะมีมุมมองหลาย ๆ เรื่องนะครับ บางเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่คนบอกว่าชอบแต่งนิยาย แต่งเรื่องสั้น แต่งอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
บางเรื่องของกรเนี่ยเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น แต่บางบทผมบอกให้เลยในหนังสือเล่มนี้คนอ่านน้ำตาไหล คนอ่านและอินกับเรื่อง
อ่าอย่างเรื่องขอทานเนี่ยเกิดแนวคิดอะไรครับ
ขอทานคือคือวันหนึ่งครับ ขึ้นจากรถไฟฟ้ามาแล้วเจอคุณตาคนหนึ่งอายุประมาณแปดสิบปี
อ่า
คือแกแกเดินมาเพื่อจะขอตังค์กลับบ้าน ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็เยอะในสังคม
ครับ
แต่ว่าเราก็ให้ตังค์ไปเพราะว่า มันเป็นคนใจกว้างอยู่แล้วครับ ก็คือให้ให้ตังค์ขอทานไป แล้วคุณลุงก็บอก คุณลุงเครียดอยากกลับบ้านไม่มีเงินจะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว
อืม
แต่คือไม่คิดไม่คิดฆ่าตัวตาย ในเรื่องขอทานเนี่ยจะเล่าถึงว่า คนที่เป็นขอทานขนาดไม่มีจะกิน แต่เรามีแขนขา เรากลับไม่ช่วยเหลือตัวเองต้องไปพึ่งพาคนอื่น
อ่าอ่า
แต่คนขอทานไม่เคยคิดฆ่าตัวตายนะครับ บางคนนี่รวยสิบล้านสิบล้านร้อยล้าน แต่ว่าคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ก็อยากใช่ใช่ใช่
ใช่ อันนี้จะเป็นสะท้อนมุมมองที่เป็นความเป็นจริงของสังคม
อืม ที่บอกว่าไม่เคยคิด
ขาดตัวฆ่าตัวตาย
ขาดกลัวฆ่าตัวตายโอ้โหนี่เป็นบทสรุปของ
ใช่ครับ
คำว่าขอทานซึ่ง
ใช่
เนื้อหาสาระนะครับต้องบอกว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเกิดจากประสบการณ์โดยตรงจากวิถีชีวิตของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสติเรื่องชีวิตนี้น้อยนักนะครับก็แต่งแบบโดย
มันจะมีในใน บทต่างๆครับจะมีภาคต่างๆ
เออ
อย่างด้วยรักและภักดีครับกลอนเล่มนี้จะมีสี่ภาค
อ่า ครับ
ด้วยรักและภักดีเป็นกลอนเทิดพระเกียรติ
อ๋อ
มีหนึ่งบทที่ผมเขียนถวายในหลวง ซึ่งได้เข้าทูลเกล้าที่ศาลาสหทัยสมาคม
โอ้
เมื่อ ห้า ธันวาปีที่ผ่านมา
โอ
แล้วภาค้แลวิถีสังคมไทยก็จะเป็นทุกแง่มุมของสังคมไทย โลกศัลยกรรม ที่เดี๋ยวนี้คนทำศัลยกรรม
อ่าใช่
โลกออนไลน์
อืม
หรือว่าแม้กระทั่งว่าชีวิตของ มีเรื่องหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่ต้องมาเผชิญชีวิตในเมืองหลวง เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสะท้อนว่าผู้หญิงคนหนึ่งหนีแม่หนีลูกจากต่างจังหวัดมาใช้ชีวิตในกรุงเทพ สุดท้ายต้องอับจนหนทางก็กลับไปอยู่ที่เดิม
อืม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 เออน่าสนใจดีเนาะ
ใช่ คือเล่มเล่มเล่มนี้ฮะจะบอกว่ามันมันมีมุมมองที่มันสะท้อนหลาย
เออ
ๆ อย่าง
ครับ
คือถ้าได้อ่านแล้วมันจะได้แง่คิดเยอะฮะ
อืม เอ้ยเราเป็นแชมป์กลอนสดด้วยสามรางวัล
สามรางวัลพระราชทานครับใช่ครับ
พระราชทาน โอ้เป็นยังไงครับ
คือ ผมต้องบอกว่า สามรางวัลพระราชทานเนี่ยครับสองรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลเข้าเฝ้ารับจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
อืม อืมถือว่า
ในสมัยเรียนมัธยมครับ
โอ้
ใช่
ถือว่าเป็นรางวัลที่สูงสุดของชีวิตเหมือนกันเนาะ
สูงสุดครับใช่ครับ ถ้ารวมรางวัลก็หลักร้อยรางวัลนะครับ
โอ้
ระดับประเทศนะครับ
แล้ว คือที่ชอบน้องนุกเรื่องหนึ่งคือเขามีจิตใจที่ดีมากนะครับเขาเผื่อแผ่ แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าอยากให้เด็กไทยอะครับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมาสนใจกลเพราะการแต่งกลเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสมบัติเนาะ
มันมันเป็นศิลปวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะที่ว่าคือเอาจริงๆถ้าที่ผมทำหนังสือเนี่ยวัตถุประสงค์แรกคืออยากให้คนไทยได้อ่านกลอนเพราะเอาจริงๆถ้าเรียนจบมัธยมไปแล้ว
ของ ศิลปะเออ อืม ลืมไปแล้ว
กลอนแทบจะไม่มีบทบาทในสังคมไทยเลย
ลืม ลืมไปแล้ว
นอกจากช่วงเรียน
แล้วก็ยังเป็นคนที่อะไรนะเอ่อสนับสนุนน้องๆเนาะให้ได้มีการแต่งกลอนด้วย
ใช่ครับ คือทำโครงการปั้นฝันนาฏศิลป์ก็เอาเงินจากที่แข่งกลอนทั้งหมดนะครับ
อ่าอ่า
เอาไปทำโครงการให้กับเด็กๆตามต่างจังหวัด
อืมถือว่าดีมากครับ
ก็คือไปสอนไปสอนไปเป็นเงินรางวัลเป็นเป็นค่าของขวัญให้กับน้องๆที่อยู่โรงเรียนที่ไม่มีโอกาสทั่วประเทศ
ทั้งทั้งที่เอ่อตัวน้องนุ๊กเองนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วฐานะปานกลางแล้วก็แต่ก็ยังสามารถดูแล คนที่มีความใฝ่ฝันในการแต่งกลอน แล้วก็สามารถที่จะอีกหนึ่งเรื่องนะครับเอ่อสนใจมากเลยทำหนังสือเล่มนี้ขายวัตถุประสงค์เพื่ออะไร
คือข้อแรกเลยคือคุณแม่ป่วย
อืม
เป็นโรคมะเร็งระยะที่สี่ระยะสุดท้ายก็คือว่าเราไม่มีอะไรที่เราสามารถทำงานแล้วได้เงินเป็นก้อนๆซึ่งเพราะว่าด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิอาจจะไม่สูง
ครับ อืม
เทียบกับคนอื่นที่จะสามารถทำงานได้เดือนละเป็นแสนเป็นล้าน
ครับ
แล้วคุณแม่ก็ต้องใช้เงินรักษาหลายแสนบาทเพราะว่า
อืม
ต้องมีการผ่าตัดเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนผ่าตัดไตแล้วก็
อืมเป็นโรคไต
เป็น มะเร็งที่ตับครับ
มะเร็งที่ตับแล้วก็ปอด
ที่ปอดแล้วก็กินไปที่ไต
อ๋อ
ใช่ครับกินไปข้างในหมดเลยก็คือว่า เราก็มีความคิดว่าเออเราเคยคิดจะทำหนังสือ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมภูมิใจมากเพราะว่าเป็นหนังสือที่รับความเราไม่เคยคิดว่าเราจะมีผู้ใหญ่ที่จะใจดีแล้วก็เมตตา
อืม
เพราะทำหนังสือเล่มนี้ครับผมบอกเลยว่ามันใช้ทุนเยอะมากในการทำหนังสือแต่ละครั้ง
อืมครับ
เราก็ลองดูว่า เราใช้ความเป็นเด็กของเราแล้วก็ใช้ความสามารถของเราในการที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น คือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นที่ว่าเราอยากจะทำหนังสือ
ครับ
เราอยากจะทำฝันของเราเพื่อเอารายได้ทั้งหมดเนี่ยไปรักษาแม่แล้วก็มอบให้องค์การการกุศล
อื
ก็เลยเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้คือเป็นคุณแม่ครับที่ป่วยเพื่อนำรายได้ไปผ่าตัด
ม ครับ
ให้กับคุณแม่
อืม เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเนี่ย จะหาซื้อได้ที่ไหนเอ่ย
หนังสือรอบรอบแรกนะครับพิมพ์จำนวนพันเล่มก็สามารถไปติดตามได้ที่แฟนเพจนันทชัยกรแฟนคลับนะครับ
อ๋อ ครับ
หรือว่าที่ตามหน้าปกหนังสือนี้เลยชื่อนามสกุลผมเลย Facebook ครับ
อืม
สามารถสามารถตามได้เลยนะครับที่ Facebook สามารถสั่งซื้อได้ในราคาเล่มละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับน้องซึ่งเป็นคนที่เอ่อมีความฝันเกี่ยวกับเรื่องการแต่งกลอนแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยได้นำไปรักษาคุณแม่ ซึ่งตัวผมเองนะครับก็ สนับสนุนน้องเขาโดยที่ รู้สึกดีตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันแล้วก็รู้สึกเห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจ ในการที่จะทำหนังสือขึ้นมาแล้วก็เผยแพร่ ก็เลยมีโอกาสนะครับเป็นคนที่อยู่ในฝ่ายสนับสนุน
เป็น
ตรงนี้
ที่ปรึกษาเพราะว่าด้วยความที่เราเราทำหนังสือขาย
ที่ปรึกษา อ่า
แต่ว่าในการที่จะลงว่าใครช่วยเหลือเราหรือว่าทำบริจาคอะไรอย่างนี้มันก็จะดูแบบว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าเราเราใส่ผมก็เลยใส่ในนามที่ปรึกษาเพราะว่า
อืม
เราได้ทัศนคติได้ปรึกษาทั้งมุมมองความคิดไม่ใช่แค่เพียงสนับสนุนงบประมาณอย่างเดียวใช่ครับ
จริงๆเนี่ยวันนี้น้องเขาตั้งใจนำหนังสือมาให้มามอบให้ห้าเล่มนะครับก็เลยเอ่ออยากจะให้ ท่านนะครับที่ ชมรายการนี้อยู่แล้วถ้าเกิดสนใจนะครับติดต่อ สั่งซื้อได้ที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์อะไรนะครับ
ศูนย์เก้าหกห้าเก้าแปดหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ครับ
อีกทีครับ
ศูนย์เก้าหกห้าเก้าแปดหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ครับสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ครับ
ชื่อน้องนุกนะครับ นันทชัยนะครับต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสสนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสกับคนที่เขามีความคิด ที่อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วประสบความสำเร็จเหมือนกับสโลแกนของเพจเรานะครับหรือเว็บไซต์เราก็คือคิดสำเร็จทำสำเร็จและผมเชื่อว่าวันนี้นะครับน้องนุชเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ เอ่ออยู่ในใจผมเกี่ยวกับเรื่องวิธีคิดทำจนเป็นรูปเล่มซึ่งไม่ไม่ธรรมดานะครับและวันนี้เนี่ยก็อยากให้น้องนุชนะครับเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานแล้วก็สามารถที่จะ นำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปดูแลและรักษาคุณแม่ นะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือให้อยู่กับเราให้นานที่สุด นะครับ ก็ขออวยพรนะครับผมครับโชคดีนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ